ทิดสมปองแดนซ์กระจาย MV เพลงแรกสมปองเด้อสมปอง กับค่ายแม่ปองฮักไหมิวสิก เรียกได้ว่าครึกครื้นกันสุดๆ หลังจากทิดสมปองสึกออกมาแล้วนั้น ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำธุรกิจหลากหลายอย่าง และหนึ่งในธุรกิจที่ทิดสมปองทุ่มเทไม่แพ้กันนั่นก็คือ ค่ายเพลงแม่ปองฮักไหมิวสิก ร่วมกับทางประจักษ์ชัย ไหทองคำ เจ้าของค่ายเพลงไหทองคำ ซึ่งประจักษ์ชัยจะเข้ามาดูแลในเรื่องของการทำโปรดักชั่นต่างๆ ล่าสุดเป็นการถ่าย MV เพลงแรกของทิดสมปองกับเพลงสมปองเด้อสมปอง โดยมีทีมงานร่วมถ่าย MV กันอย่างสนุกสนาน เรียกได้ว่าทิดสมปองก็จัดหนักจัดเต็ม มีเท่าไหร่ก็โยกย้ายส่ายสะโพกเต็มที่ บอกเลยว่าลีลาไม่ธรรมดาเลยจริงๆ โดยทางทีมงานได้มาถ่าย MV กันที่ตลาดสี่มุมเมือง ซึ่งก็มีแฟนคลับของทิดสมปองมาเฝ้ารอดูผลงาน MV เพลงแรกของทิดสมปองกันไม่น้อยเลยทีเดียว โดยทางด้านของประจักษ์ชัยยังกล่าวด้วยว่าสำหรับเพลงสมปองเด้อสมปอง เป็นเพลงลูกทุ่งสไตล์สามช่าสลับกับหมอลำ เพราะทิดสมปองเป็นคนพื้นเพอีสาน เลยอยากจะให้มีกลิ่นอายในความเป็นอีสานร่วมอยู่ด้วย ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ